เกล้ารัชกาลที่ห้า จึง มีพระราชหัตถเลขา ถึงหม่อมเจ้าประภากร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน รศ หนึ่งหนึ่งห้า ว่าที่นี่ จะสร้างขึ้นสำหรับส่วน มหานิกาย จะให้ชื่อว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แต่ในเวลานี้จะไม่มีใครเรียกด้วยยาวเกินไป หรือเกรงใจ ก็ให้เรียก ว่า ราชวิทยาลัย อันนี้เป็น ใจความสำคัญตอนหนึ่งใน พระ ราชหัตถเลขาถึงหม่อมเจ้า ประภากร จากนั้นพศ สองพันสี่ร้อย สามสิบเก้า คณะ สงฆ์ จึงได้ จัดการศึกษา โดยในชั้นแรกนั้นอนุวัต ตามการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ในยุคนั้นนำโดยพระเดชพระคุณพระ พิมลธรรม อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต วันที่ สิบ แปด กรกฎาคม จึงได้เปิดการศึกษา ระดับอุดมศึกษาตามรูปแบบของสถาบันอุดมศึกษาทั่วๆไปโดยเปิดคณะ พุทธศาสตร์ เป็นคณะแรก การบริหารงานการศึกษาก็เป็นไป ด้วยดี โดยลำดับ และ ประสบความสำเร็จ ปรากฏ ผลเป็นที่ประจักษ์เป็นเครื่องชี้วัดถึงความสำเร็จในการ บริหารสถาบันอุดมศึกษาในปีพศสองสี่เก้าเจ็ดก็คือประมาณเจ็ดปีหลังจากที่เปิดการศึกษาระดับปริญญาตรี มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรุ่นแรกหกรูป การบริหารงาน ของมจรนั้นเป็นที่ยอมรับของคณะสงฆ์และประชาชนทั่วๆไป โดยเฉพาะในส่วนของคณะสงฆ์นั้น ได้ บริหารงานโดยเชื่อมโยงของการบริหารกิจการคณะสงฆ์ทำให้พระมหาเถระ ยอมรับและชื่นชมยินดีอนุโมทนาด้วยจึงประกาศให้มหาจุฬา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นการศึกษาของคณะสงฆ์ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง และในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทางฝ่ายบ้านเมืองก็ออก พระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จวิชาการด้านพระพุทธศาสนาจากนั้นพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ ทางฝ่ายบ้านเมืองก็ออกพระราชบัญญัติ ของมจรให้เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยนอกกำกับของรัฐบาลแต่ว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษา ของรัฐ นับจากที่ก่อตั้งพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ มาจนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลิต บัณฑิต มีผู้สำเร็จการศึกษาเฉพาะระดับปริญญาตรีโทเอกแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น รูปคน มีทั้งชาวไทยและชาว ต่างประเทศ
เรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบันรู้ทันอนาคต เพื่อการขับเคลื่อน ภารกิจของมจรหรือมหาจุฬา เปิดการศึกษาระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาถึงปีนี้ก็จะครบ เจ็ดสิบสี่ ปี เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีหรือ เจ็ดสิบสี่ ปีที่จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยมหาจุฬาพัฒนามาโดยลำดับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยการ ส่งไม้ต่อของผู้บริหาร ผู้บริหารจากยุคสู่ยุค เรื่องการพัฒนาบุคลากรรวมทั้งเรื่องการไปช่วยเหลือสังคมเนี่ย เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำปัจจุบันให้ดีถือว่าเราเป็นชาวมหาจุฬาด้วยกันก็ขออนุโมทนาทุกท่านล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้
คัญที่พวกเราชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มาร่วมกัน มีความสามัคคีร่วมกันในการจัดงานวันครบรอบ วันสถาปนามหาวิทยาลัย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีที่มีคุณค่าทางสังคมเป็นอย่างยิ่ง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพื่อเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ทั่วไป วันนี้มหาวิทยาลัยของเรามีพันธกิจ สี่ ด้าน คือ หนึ่ง การผลิตบัณฑิต สอง การวิจัยและพัฒนา สาม การบริการวิชาการแก่สังคม สี่ การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรม การผลิตบัณฑิตนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่มหาวิทยาลัยของเราต้องมีภาระที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ต้องเป็นบัณฑิตที่มีความรู้คู่กับคุณธรรม อันนี้เป็นภาระสำคัญที่เราได้ทำอยู่ บัดนี้ทางฝ่ายผู้บริหารมหาวิทยาลัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้นำพามหาวิทยาลัยแห่งนี้มาสู่ความเจริญก้าวหน้า เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทั้งระดับประเทศและระดับโลก เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปในทุกวงการ การจัดอันดับมหาวิทยาลัยทั้งด้านคุณภาพการศึกษา ทั้งระบบธรรมาภิบาลและอื่นๆ ก็อยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ เพราะฉะนั้นหวังว่ามหาวิทยาลัยของเรา โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย โดยความสมัครสมานสามัคคีของทุกฝ่าย จะได้ช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้เจริญก้าวหน้า ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปสมดังปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ในการดำเนินการของมหาวิทยาลัยนั้น โดยท่านพระมหาเถระได้พากันสืบทอด สร้างศาสนทายาทโดยเฉพาะพระภิกษุสามเณรมาโดยลำดับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีของมหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เราก็จัดเป็นออนไลน์เป็นส่วนมากทั้งนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ จึงขอขอบพระคุณท่านบุรพาจารย์ทั้งหลาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายคณะสงฆ์และฝ่ายของผู้ที่เป็นศิษย์เก่า ผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วนในการสร้างส่งเสริมพัฒนาต่อยอดให้อยู่มาได้ แล้วก็พัฒนาจนปรากฏถึงปัจจุบัน แล้วก็จะส่งทอดส่งต่อไปถึงอนาคตต่อไป ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมและเผยแผ่พระพุทธศาสนา
มหาจุฬา ตั้งแต่ได้จัดการเรียนการสอนในระดับ อุดมศึกษามานี้ ได้ ผลิตบัณฑิต ได้สร้างผลงาน ได้บริการวิชาการแก่สังคม ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา มามากมาย ได้สร้างให้เยาวชนของชาติ ที่เป็นพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ได้มีโอกาสทางการศึกษา เมื่อได้มีโอกาสทางการศึกษาแล้ว ยังได้นำความรู้ความเข้าใจ ไป พัฒนาตัวเอง ให้มีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่การงานของ ของตนเอง ในด้านทางศาสตร์ ทางด้านพระพุทธศาสนาที่ ล้นเกล้าพระองค์ทรง สถาปนาไว้ให้ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง
สถาบันแห่งนี้ มีคุณูปการต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอเนกประการ ในส่วนของวิเขตเชียงใหม่ยังได้ผลิตบัณฑิตไปเผยแผ่พุทธศาสนาแก่พี่น้องราษฎรบนพื้นที่สูง ทั้งชาวเขาชาวเราสร้างศรัทธาประสาทะให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องบนเขาบนดอยให้เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำ ในทางพุทธศาสนาได้เกื้อกูลพระได้กระทำบุญได้คุ้นพระศาสนาได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียกว่าได้รับวัคซีนทางด้านจิตใจเป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นคงในคุณงามความดีเป็นสุวิชาโนสุสาโนและสุปฏิปันโน ในอนาคตนั้นวิเขตเชียงใหม่ก็จะได้ผลิตบัณฑิตจากเด็กและเยาวชนคนหนึ่งให้เป็นผู้มีขีดความสามารถเป็นผู้มีความรู้ทั้งทักษะด้านชีวิตทักษะภาษาอังกฤษและก็ทักษะเทคโนเรียกว่าทั้งทักษะชีวิตอังกฤษเทคโนสามประการนี้เพื่อดำรงตนดำรงชีวิตของตนเองได้อย่างมีความสุข
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีมหาจุฬา ผ่านมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีของการสถาปนามหาจุฬา มหาจุฬาของเรายังทำหน้าที่ของการเป็นสถานศึกษาพระพุทธศาสนา ที่ ไปบูรณาการไปประยุกต์ใช้กับศาสตร์อื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและส่งผลให้ ลูกศิษย์ของมหาจุฬา เป็นผู้ที่เป็นเรียกว่าเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเป็นพลเมืองที่ดีของโลก เพื่อไปพัฒนาจิตใจและสังคมได้อย่างมีคุณภาพ เราในฐานะที่เป็นชาวมหาจุฬา แม้อนาคตจะล่วงเลยไปเป็น สองร้อย สามร้อย ปีสิ่งหนึ่งที่ สัมผัสและน่าภูมิใจก็คือ ลูกศิษย์ของมหาจุฬา ที่มีความเรามีความผูกพันกับสถาบัน เพราะเกิดจากการหล่อหลอมภายในสถาบันด้วยกระบวนการต่างๆทั้งกระบวนการเรียนการสอนกระบวนการกิจกรรมและที่สำคัญก็คือ ความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นกัลยาณมิตรร่วมกัน ทั้งทุกภาคส่วนทั้งอาจารย์ผู้สอนทั้งนิสิตทั้งเจ้าหน้าที่เรามีความผูกพันเป็นครอบครัวมจร เป็นเลือดสีชมพูเป็นบ้านมชมพู
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปีเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่เปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่มีรายได้ต่ำหรือพ่อแม่มีฐานะทางการเงินไม่ค่อยจะสูงมากนักก็สามารถที่จะส่งเสียให้ลูกเข้าศึกษาจนสำเร็จการศึกษาได้มหาวิทยาลัยมีพันธกิจ ที่ มุ่งเน้น ในการที่จะผลิตบัณฑิต ให้มีคุณภาพมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนา ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคมทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมช่วยพัฒนาประเทศชาติและยกระดับการศึกษาความเป็นอยู่ของ ประชาชนในทุกภาคส่วนของประเทศทั้งส่วนที่เป็นพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในเขตชนบทท้องที่ห่างไกลความเจริญเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วส่วนที่เป็นพระภิกษุสามเณรก็สามารถอยู่สนองงานพระพุทธศาสนาสืบต่อไปส่วนที่เป็นฆราวาสก็สามารถดำรงชีวิตเป็นคนดีและประกอบอาชีพสุจริตไม่เป็นภาระของสังคมไม่เป็นภาระของประเทศชาติ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่งที่ ถ้าว่ากันตามจริงในเรื่องของมหาวิทยาลัยส่วนนี้ เป็นการส่งเสริมคุณภาพ ของเยาวชน ที่ไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนในสถาบันสูงๆและสถาบันที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี อาศัย ความยากจนของเราจึงห่มผ้าเหลืองเข้ามาศึกษาเราเรียน ในสถาบันแห่งนี้ จึงถือว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็น มหาวิทยาลัยที่ปั้นดินให้เป็นดาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนสูงๆหรือข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนถึงต่างประเทศ แต่ว่า อาศัยว่าเราได้ศึกษาเราเรียนทางวิชาการทางพุทธศาสนาแล้ว ความรู้ความสามารถและศักยภาพที่ได้จากมหาวิทยาลัย จึงทำให้เราได้ เหินข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษายังต่างประเทศได้ จึงถือว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่ปั้นดินให้เป็นดาว
สำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ บรรพบุรุษของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกยุคทุกสมัย ได้สนองพระราชปณิธานนี้ จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจ และสังคม อยู่ตลอดมา จนได้รับความนิยมจากคนไทยทั่วประเทศเกิน สี่สิบสอง จังหวัด เกินกึ่งหนึ่ง ของจังหวัดที่มีอยู่ในประเทศนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าการจัดการศึกษาที่เป็นไปตามพระราชปณิธาน ของพระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัย สามารถที่จะทำให้การจัดการศึกษา ที่มีอัตลักษณ์เป็นการเฉพาะนี้ อยู่ในความ สนใจของ พี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งมีเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจังหวัดในประเทศ คือมีถึง สี่สิบสอง จังหวัด เป็นเครื่องยืนยืนยันว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ที่ผ่านมานี้ ทำให้คนไทยได้รับการศึกษาแนวนี้ ตลอดมา และขณะนี้ กระจายไปยังคนทั่วโลก ซึ่งมีกว่า ห้าสิบ ประเทศ ที่เข้ามาศึกษา ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นเครื่องยืนยันถึงการทำงานของมหาวิทยาลัย ที่มีชาวพุทธทั่วโลกได้มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ และก็คาดหวังว่าตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จะได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาและคุณธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนา ให้ มั่นคงและแน่วแน่